กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกันในเกม Among Us ในเวอร์ชั่นที่แม่งดูโคตรสวยเลย โหสวยมากไม่รู้เราจะได้เป็นลูกเรือหรือว่าเราจะได้เป็น เราไม่จะเป็น impostor หรือว่า เราเราไม่คน โอ้เป็นลูกเรือ ต้องระวังนะ ต้องระวัง impostor ให้ดีนะ เราเป็นลูกเรือผู้แสนดี จะฆ่ากูเด้อกูขอร้อง
สวัสดีลูกเรือ ในพวกเรามีคนร้ายแอบเข้ามาสองคนเป้าหมายของคุณคือทำภารกิจทั้งหมด และรอจับตาดูคนที่อยู่ข้างๆหา และโหวตคัดพวกเขาออก
เป็นไปได้ เฮ้ยเอ้ยเอาไม่เหมือนแน่นะมัน เลยสำเร็จเอ้า เมื่อกี้ที่มันไปสีเหลืองก็ตายหัว
เปิดปรึกษาวิเคราะห์อย่างละเอียดโหวตคัดคนร้ายออก
ผมว่าสีเขียวอาจจะมีพิรุธก็ได้ What สีแดง เยอะสุดก็ไปแล้วจ้าดูสิว่าจะแฝงว่าไง เขาคือตัวแฝงเฮ้ย จัดการตัวแฝงไม่ได้แล้วหนึ่งคนครับ ของผม ตัวแฝงเอาไปแล้วหนึ่ง ไอ้สีเขียวเนี่ยมันคือตัวแฝงแน่ กล้องวงจรปิดน้อย ฮะ สีเขียวตายเพราะนั้นแสดงว่าเราบริสุทธิ์หรือว่าสีเขียวนั้นไม่ใช่ฆาตกร แต่ผู้ที่เป็นฆาตกรนั้นก็คือ สีน้ำตาล สีส้มน่าจะหมดเฮ้ย ทำไมคุณทำไมถึงหมดสีม่วง เป็นตัวสีขาวนะ ตัวแฝงเฮ้ย ชนะแล้ว โอ้โห Victory นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นแก้มือให้อีกตาหนึ่ง เป็นไง น้องหมี นี่ชื่อแปลกเนาะ อีกรอบไป อันนี้เป็นเกม Among Us เวอร์ชันที่โอ้ มาครับ อุ้ย อยากเล่นสีอะครับพี่ เพิ่งไปได้ปะ โอ้กำลังไม่ทันเลือกเลย สีแดงสีแดง ขอขอเป็นตัวแฝง ในอำเภอ มีเอ้ยใน Among Us ของจริงมัน มีแค่สองก็คือ หนึ่งเป็นไอ้นี่ครับ เป็นอะไอ้นี่ พวก impostor ส่วนสอง เป็นไอ้นี่ครับ
ครั้งนี้คุณคือตำรวจเป้าหมายของคุณคือโจมตี
เกลือ
และคัดคนร้ายออกช่วยฝ่ายลูกเรือ ให้ได้รับชัยชนะระวังถ้าคุณโจมตีคนฝ่ายลูกเรือผิดคุณจะถูกคัดออก
อือฮึ สีม่วงลงท่อ สีม่วง จะไปที่ห้องไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นน้ำเพอ สีม่วงเนี่ยแหละเป็น คิดว่า เพราะว่าเห็นสีขาวเอ้ยไม่แน่สีขาวก็อาจเป็นเองนะ เพราะไม่นั้นเนี่ยสีม่วง เราจะต้องโจมตีสีม่วงซะละ เราชอบว่าเราจะต้องโจมตีสีม่วงครับ สีขาวเป้า ไม่แน่อาจจะเป็นสีขาวก็ได้ ช่วยฉันโหวตสีขาวดีกว่า เพราะสีขาวเนี่ยดูตัวน่าสงสัยสุด แต่ที่เขาไม่ได้เป็นก็มั่นใจได้เลยว่าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์สีม่วงอาจจะเป็นก็ได้ มา แต่เราแป๊บ มึงจะโหวตกันได้ยังเนี่ย กูอยากจะรอโหวตกันเต็มทีแล้วเนี่ย อืม สีม่วง ใช่หรือเปล่านะ ผมว่าทิศทิ้งทฤษฎีให้สีขาว ฮะ สีม่วงคือตัวแฝง สีม่วงไป
คุณเห็นหรือเปล่าในการประชุมเมื่อกี้สีเขียวปลอมเป็นตำรวจเขาน่าจะเป็นคนร้ายหาเขา และลองโจมตีเขาซะ
สีเขียว สีเขียวงั้นเหรอ สีเขียว ตามฉันนะ เขียว มึงมาสิกูคือนายอำเภอ <laughs> ฉันบอกแล้วฉันนี่แหละนายอำเภอ บอกให้นะว่าฉันจะฆ่านายฉันนายเป็น impostor สิฉะนั้นฉันคือนายอำเภอต่างหากเรา เจ้าไม่ได้เรื่องอีกแล้วไอ้สีเขียวจะปลอมตัวเข้าไปในเมืองนะ เอาเดี๋ยวกูจะไม่เปลี่ยนสีนี่เฮ้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนสี มันน่ากลัวจัง อ่าเป็นตัวแฝง เราเป็น impostor เสร็จฉัน อืม วันนี้ยังไงฉันก็ต้องฆ่า ฉันก็ไม่ได้เด็กเลย เราต้องลองทำเป็นเนียนข้ามวงจรปิด ลงไปครับ ตัวแฝงเรา นี่ไงสองไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฉันไว้ใจนายเลยนะ ใครอยู่ นะ เต็มเลย เนาะว่าศพของ สีนั้นเนี่ย หายไปแล้วนะ มา ครั้งนี้แหละผมเป็น impostor แต่ไปนายอำเภอ มาทำภารกิจต่อไปกันเลย ทำลายแป๊บ
ทำลายประตูแล้วประตูทั้งหมดในห้องนั้นจะปิด
ออกซิเจน ปล่อยออกซิเจนอ่ะค่อยนับถอยหลัง เออค่อยนับถอยหลังครับ โอ้ สวยครับนี่พอได้แล้ว ผมคิดว่าสีแดงเนี่ย ใช่แน่นอน โอ้สีแดงเนี่ยเหรอใช่ ง่าสีแดงโดนเยอะสุดแล้วครับ เอ้า ทำไมไม่ใช่ตัวแฝง โอ้โหฉันนี่แหละตัวแฝง เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปให้ เร็วรีบทำภารกิจเร็ว เร็ว